ไปต่อที่งานด้านการศึกษากันบ้างครับท่านผู้ชมฮะโดยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาร่วมกับสมาคมส่งเสริมการศึกษาทางไกลนะฮะเขา
ค่ะ อืม
ยกย่องบุคคลดีเด่นนักศึกษาเยาวชนที่เป็นแบบอย่างนะฮะแล้วก็มอบประกาศเกียรติคุณคนที่ทำงานเพื่อสังคมด้วยนะครับก็เป็นพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณและโล่เชิดชูเกียรติในโครงการตอบแทนคุณแผ่นดินนะครับซึ่งก็จัดขึ้นไปเมื่อ
ค่ะ
29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ตึกบัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจที่นครปฐมนะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือนะฮะระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและสมาคมส่งเสริมการศึกษาทางไกลประเทศไทยในงานเนี่ยนะฮะได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและเลขาธิการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์นะฮะมาเป็นประธานมอบรางวัลเพื่อเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบนะครับทางด้านนายหมวดตรีดร.สันติพิมพ์ใจใสผู้อำนวยการโครงการพร้อมด้วยพลเอกชนาธิปบุญนาคนางสาวอโรชานันทมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมและนายกรมกฤษอภิชัยสรพันธ์นะฮะ
อืม อืม ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลค่ะเข้าร่วมในพิธีมอบรางวัลครั้งนี้นะคะโดยรางวัลนี้นะคะเขาจะเป็นรางวัลตอบแทนคุณแผ่นดินมอบให้กับผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่บุคลากรจากสมาคมนะคะที่ส่งเสริมการศึกษาทางไกลรวมถึงบุคลากรจากหน่วยงานของทั้งรัฐและก็เอกชนค่ะที่อุทิศตนทำงานเพื่อสังคมรวมถึงนะคะนักศึกษาและก็เยาวชนที่ประพฤติตนดีนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมสะท้อนเจตนารมณ์ของโครงการที่ต้องการสนับสนุนคนดีให้เป็นพลังสำคัญของประเทศด้วยค่ะ
ดีใจที่วันนี้เห็นผู้ที่รับโล่ประกาศเกียรติคุณรวมถึงลูกหลานเยาวชน มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยกันดูแลรักษาประเทศชาติ ให้ ก้าวหน้า ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นที่สุดได้ ผมขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคณะผู้จัดโครงการนี้ให้เกิดความสำเร็จเรียบร้อย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับพี่น้องชาวไทยด้วยกันในยามนี้ และก็โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยอันใหญ่หลวง ขอท่านจงมีกำลังใจและรับกำลังใจจากพวกเราทุกคนครับ
วันนี้เรามาร่วมงานมีผู้มารับรางวัลเป็นจำนวนมากครั้งที่5นะครับคนดีของสังคมขอให้รักษาความดีนี้ไว้ประดุจเกลือรักษาความเค็มครับขอบคุณครับ